โอ้โห คุณบอย เล่าถึงของขวัญวันเกิดชิ้นนี้เลยสิ ต้องบอกว่าพี่บอยเก็บเป็นเซอร์ไพรส์มาก
ใช่ค่ะ
ประชุมทีมงานคนในห้องนั่งอยู่เกือบยี่สิบคน พี่บอยที่พูดเรื่องนี้ พอทุกคนออกไปหมดเหลืออยู่สองสามคนแล้วพี่บอยค่อยค่อยแอบบอกอ่ะ
จริงๆแล้ว หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆซึ่งก็
โอ้
ก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่า ให้ไปทุกอย่างแล้ว ให้ชีวิตให้จิตใจให้จิตวิญญาณแล้วก็ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่ เป็นบอยศิริชัยหรือคู่กันปุริสายทุกอย่างก็คือเป็นของแอนอรดีก็ให้หมดทุกอย่างตั้งแต่เราได้ตัดสินใจแต่งงานกันแล้วก็มีอะไรกันนะครับ
เอาโอ้ย
มีมีอะไรก็คือมีมีทุกอย่างร่วมกัน
ใช่ครับจริงๆแล้วพวกเรา ใช้ชีวิตแบบ คือกันแห้งก็คือ หลายคนอาจจะมองผ่านโซเชียลว่า ใช้ชีวิตในบางมุมอาจสิเบิ่งคือจังหรูหราบางมุมอาจสิเบิ่งคือจัง เอ่อ เฟ้อประมาณนี้แต่ชีวิตของบอยกับแอน คือกันเลยคืออยู่จากใดก็ได้แต่บางภาพบางมุมมันเป็นแค่ภาพแต่มันเป็นแค่บางสถานการณ์ของเราสองคนเนี่ย อันนี้ต้องประทานโทษว่า สู่มาในลักษณะเดียวกัน เป็นลูกกำพร้า แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ห่วงคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ ในมือนั้นที่พวกเขาได้จับมือแล้วก็ เดินมานำกันได้ก็เพราะ ศีล ที่เสมอกันหรือว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นศีลเสมอกันนะครับ บอยกับแอนบ่ได้ต้องการอหย่างเลยต่อไปนี้ก็อยากขอ อยากให้ อยากเป็นอยาก ก็บ่รู้ว่าเขามีอย่างในใจบ่ หรือมีสิ่งที่เขาฝันที่ยังบ่ทันได้ไปฮอด มีสิ่งที่เขาอยากได้อยากเป็น อันนี้ผมก็อาจสิรู้บ่หมด แต่ก็อยากบอกตรงนี้ว่า ก็พร้อมที่สิ support แล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่ากับแรงของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มี
พี่แอนอยากขอบคุณอะไร สมัยไหมกับสามีคนนี้ หนูก็ยังจะบอกพี่บอยเสมอว่าหนูเลือกแล้ว หนูเลือกแล้วแล้วก็ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคือหนูก็ต้องจะต้องอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ หนูจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็หนูคิดว่าสิ่งที่หนูเลือกมันดีที่สุดสำหรับในชีวิตหนูแล้วค่ะโอ้งานแต่งคนนี้งานแต่งอีกคนนี้โอ้ยหนูบอกอีหลีค่ะ แล้วหนูก็ คือหนูคิดอยู่เสมอว่าขันขันบ่มีเราหนูกับคงบ่มีมือนี้แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือถ้าไม่มีทุกคนหนูก็ไม่มีวันนี้แล้วมันมันคงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้หนูก็หนูก็มีความสุขมากๆแล้วหนูก็ถือพูดได้เลยว่าตายตาหลับอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูหนูพูดจริงๆหนูก็ไม่อยากหนูไม่อยากให้
ความในใจจาก เจ้าหึงเขาขักมาได้บ่เดี๋ยวนี้เจ้าพูดสักที
เออ นะ
ถึงตัวเนาะ
บอคือ
คอยคอยย่านเขาพ่อคนดีเขาคอยแหม่
โอ้ยแกทำอีกกันดีค่ะแก
แสดงว่าเจ้านี่มันเขาดูเขาจังเลยว่าจังซี่
แมน
แอบฉัน support เธอเด้อ
บอหนูหนูก็ได้เป็นคนก็ได้เป็นคนแบบนั้น
เออ
พยายามทำพยายามทำให้เห็นว่าเราเองก็มั่นคงแล้วก็หนักแน่นในความรักครั้งนี้ของเราพออะไรแล้วก็อยากจะเห็น อยากจะให้ทุกๆคนมั่นใจตัวหนู แล้วก็มั่นใจตัวพี่บอยเช่นกันณวันนี้ยิ่งมีสมาชิกเพิ่มขึ้น หนูก็ยิ่งรู้สึกว่า เออ มันน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับพี่บอยได้อีกมากขึ้น เจ้าก็เศร้าคิดหลาย เจ้าก็เศร้าเครียดนะ
เนี่ยกับงามได้ยินบอ
เนาะ เนี่ยกับงาม
เจ้ากับเจ้าคิดหลาย
เอาสัญญากับทุกคนเลยว่า ต่อไปนี้ผมจะไม่ไม่คิดเรื่องนี้อีก
ฉันเจ้าคิดล่ะ
พอคือคือจะคือคือบางเทื่อก็คิดหลายโยมพยานเขา
ว่าเป็นบางเทือจะคิดตลอด
เจ้าขึ้นหลายอีหลี
อ๋อ
เอาเกียร์กันนี่ล่ะ
ไม่ เราก็ไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นคนที่ดีสำหรับเขา เราก็คิดว่าเผื่อมันจะมีคนที่ดีกว่าอะไร
ถ้าไม่ดีก็ไม่อยู่ไง
อยู่ไหมทีนี้อยู่ไหมอยู่ไหมเจ้าแล้วแม่พอ
เขา แล้วก็อยากอยากจะให้เชื่อมั่นว่า การทำงานมันคือการทำงานเราทำงานเพื่อเพื่อครอบครัวของเราเพื่อ
กับมันบ่ค่อยได้อยู่น้ำกันเนาะ
คนข้างหลังที่ที่เขามาอาศัยคนหลาย ๆ ครอบครัวที่เขามาอาศัยด้วยกัน
ตายแล้วกู
หมดทีมนี้ละจบทีมนี้ละ
เชิญแอนอรดีเป่าเทียนค่ะ
อ๋อเชิญเลยค่ะ ไม่ใช่
แล้วก็คือจริงๆเข้าใส่ชีวิตแบบคนธรรมดาคนหนึ่งเลยครับ
ครับ
พี่น้องทุกๆคนคือเข้าใส่ชีวิตคือคนธรรมดาบ่มีความเฟกหรือทุกอย่างที่นำเสนอออกไปมันก็คือเรื่องจริง
ใช่ไหม
แล้วเรื่องของขวัญหรือของทุกอย่างจนวันเกิดผมผมก็บอกว่าไม่เอาอะไรแล้วคือทุกทุกอย่างดีแล้ว เราซื้อให้กันมาหมดทุกอย่าง ซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อกระเป๋า ซื้อนาฬิกาทุกอย่าง แต่รอบนี้ทำไมผมซื้อชุดชุดนี้ เพราะว่าเขาก็มัน มันมันเป็นราชินีแห่งไหม
แพรวานี่คือราชินีแห่งไหม
แพรวาคือราชินีแห่งไหมแต่แอนอรดีคือราชินีแห่งใจเกินร้อยครับ
โอ้โหลึกมาก
แล้วก็
ไม่ไม่ เป็นของขวัญวันเกิดที่ความหมายลึกซึ้งมาก
แล้วก็ไม่ใช่แค่ผ้าไหมนะฮะแต่เม็ดทุกเม็ดเป็นงานฝีมือใช้เวลามากกว่าห้าเดือนในการทำนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องมูลค่าเราพูดถึง
คือคือจับกำแต่เจ้า
เอา
เอา
อย่าเปล่าอย่าเปล่า
เราพูดถึงเรื่องคุณค่าแล้วก็คนที่รังสรรค์แล้วก็ทำออกมาให้มันสวยวิจิตรขนาดนี้ขอบคุณร้านเปียวจูดวาปีปทุมปกติแล้วเงินเยอะขนาดไหนถ้าไม่ถูกใจเขาไม่ทำให้ครับผม
เออจู ค่ะ
อันนี้เพราะว่าแม่เปียวจูดพี่จูดอ่าพี่เปียวแม่จูดนะฮะรักแล้วก็
ค่ะ
สนับสนุนแอนอรดีเหมือนน้องสาวคนหนึ่งนะครับถึงทำให้ปกติมีเงินเป็นแสนเป็นล้านถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ทำ
สุดๆ กระเชิดเลย
เพราะว่าทุกอย่างมันใช้เวลาแล้วก็ใช้หัวใจทำครับผมปรบมือให้แม่เปียวจูดด้วยครับร้านเปียวจูดครับผม
เนี่ย